แรก
ว้าว
ในเมืองไทยแน่นอน
โห
ก็เอาผาดใหม่ด้วย
ทั้ง Cayenne ทั้ง
ใช่
Alphard ต้องมาชมที่เราเลยวันอาทิตย์ใช่ไหมคะ
สดสดร้อนๆมากๆวันอาทิตย์นี้ครับ Cayenne ใหม่จะมาถึงที่นี่ครับผม
เรียนเชิญทุกท่านเลยนี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะคะอย่างที่บอกว่าเรามีความโดดเด่นหลักๆเนี่ยสองเรื่องเลยก็คือเรื่องของยนตรกรรมที่มีมาจากทั่วทุกมุมโลกเรื่องที่สองก็คือเรื่องของการให้บริการลูกค้าซึ่งการจัดงานในวันนี้เป็นส่วนหนึ่งด้วยรบกวนคุณไบรท์เล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งได้ไหมคะว่าการจัดงานในครั้งนี้ Driving Dreams ขนาดไหนทำไมถึงต้องเป็นชื่อนี้คะ
ค่ะก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ร่วมเดินทางกับเรานะคะมาตั้งแต่ก่อน rebranding จนมาถึงตอนนี้นะคะ V Auto House เราก็ 5 ปีแล้วนะคะเข้าสู่ปีที่
ค่ะ
5 แล้วเราก็ อย่างที่ทุกท่านทราบอยู่แล้วนะคะเราก็จริงจังมากนะคะกับการจัดกิจกรรม After Sales นะคะแล้วก็อีเวนต์ต่างๆนะคะก็พยายามจะให้มีกิมมิคอะไรที่มันเป็น Beyond Service นะคะ รวมทั้งกิจกรรมนี้ด้วยก็อยากจะ เพิ่มอะไรให้กับลูกค้าที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของทุกท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นที่มาของวันนี้
นี่ก็คือที่มาของวันนี้นะคะแต่เชื่อว่าทุกท่านต้องอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวขออุบไว้ก่อนเพราะว่าก่อนที่เราจะมาพูดถึง พูดคุยเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับเรื่องของคอนเซปต์แรงบันดาลใจ ว่าการจัด Exhibition ในครั้งนี้จะสามารถสร้างแรงบันดาลใจได้อย่างไรเราไปถึงคุยกับช่างภาพชื่อดังของเราด้วยนะคะเรามี behind the scene มาให้ทุกท่านชมว่าวันที่ถ่ายทำนะคะมีบรรยากาศสนุกสนานขนาดไหนแล้วก็มีใครมาร่วมงานบ้างเชิญชมพร้อมๆกันค่ะ และนี่คือ My Ride My Story นะคะขอเสียงปรบมือดังให้กับแขกรับเชิญคนพิเศษของเราด้วยแน่นอนว่าวันนี้คุณพจน์อยู่กับเราที่นี่แล้วนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณพจน์ค่ะจาก Studio 66 ค่ะคุณพรพจน์กาญจนหัตถกิจค่ะเรียนเชิญค่ะ สวัสดีค่ะ เรียนเชิญเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาถามคุณพจน์นะคะว่าแรงบันดาลใจเป็นอย่างไรแต่เดี๋ยวขออนุญาตกลับมาที่คุณไบรท์ก่อนคอนเซปต์ที่มาของ Exhibition ในครั้งนี้
ค่ะก็จริงๆแอบเล่าเบื้องหลังนิดนึงเนาะก็คือคิดว่าจริงๆลูกค้าของเราค่ะมันมาจากการที่เราได้สัมผัสลูกค้าจริงๆนะคะลูกค้าทุกท่านก็เป็นผู้ประสบผลสำเร็จในวงการของตัวเองนะคะแล้วก็
ค่ะ
อยากจะนำเรื่องราวเหล่านี้ค่ะให้มันมาเป็นแรงบันดาลใจแรงขับเคลื่อนหรือว่าเป็นเรื่องราวประทับใจให้กับ ใครหลายๆคนนะคะแล้วก็ ลูกค้า8ท่านของเรานะคะเป็น muse ของเราแล้วก็ทุกท่านมีรถที่สวยกันอยู่แล้วนะคะอยากจะเก็บภาพเป็นที่ระลึกให้เขาด้วยนะคะแล้วก็คนที่จะถ่ายทอดได้ก็คิดถึงใครไม่ได้เลยค่ะก็ต้องเป็นพี่โพสเท่านั้นนะคะนอกจากนี้ <laughs> นะคะทั้ง8ท่านก็ยังจะมาแชร์เรื่องราว passion แรงขับเคลื่อนของการดำรงชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยในภาพของตัวเอง
ค่ะอย่างที่คุณไบรท์บอกนะคะว่าทั้ง 8 ท่านก็จะประสบความสำเร็จในแต่ละอุตสาหกรรมธุรกิจในแต่ละวงการ เพราะฉะนั้นเนี่ยครบแน่นอนแล้วก็จะสามารถแสดงให้เห็นเลยนะคะว่าการขับเคลื่อนในชีวิตแรงบันดาลใจต่างๆเป็นอย่างไรบ้าง ถามคุณพจน์บ้างค่ะ การร่วมงานกันกับทาง B Auto House ในครั้งนี้เป็นยังไงบ้าง
เหมือนทำงานให้เพื่อนนะ
ค่ะ
คือทุกๆคนที่ผมถ่ายก็ คุ้นหน้าค่าตากันพอสมควรแล้วก็ จริงๆแล้วผมไม่ค่อยรู้หรอกว่าเขาขับอะไรกัน
ค่ะ
แต่ว่ารู้ว่าเขาประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นอะไรที่ง่ายเพราะเขาผ่านมาเยอะ นะครับแล้วทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าผมถ่ายยังไง
ค่ะ
เพราะเขาก็จะเข้าใจระบบและวิธีการทำงาน นะครับจริงๆแล้วผมไม่ได้ให้เขาโพสอะไรเยอะเท่าไหร่นะครับเขาก็เป็นธรรมชาติของเขา
ค่ะ
ครับ
ที่มาของนิทรรศการโปรเจกต์ในครั้งนี้คุณพจน์วางไว้ยังไงบ้างคะ
คือตอนแรกเลยที่เขาโยนมาผมก็คิดว่าคอนเซปต์แบบคือพอรถเนี่ยมันค่อนข้าง unique
ค่ะ
มันบอก personality ของคนได้เยอะพอสมควร ก็เลยอยากให้ มัน project personality ของเขาเข้าไปในรูปภาพแล้วก็รถที่เขาขับด้วยครับก็เลยคิดว่ารูปแต่ละรูปต้องไม่เหมือนกันเลยถึงแม้ว่าเราถ่ายในสตูดิโอเดียวกันหมดเนี่ยผมต้องจัด
ค่ะ
prop ต้องไปหากระเป๋าต้องไปหาอะไรต่างๆนานามาให้เข้ากับแต่ละคนครับแล้วก็ไลฟ์สไตล์แล้วก็ให้เข้ากับรถ ด้วยแล้วก็การแต่งตัวอีกด้วยทีนี้ก็เลยบอกว่าไม่ต้องพิถีพิถันอะไรเยอะให้เขามาเป็นเขา แล้วเราแค่ เอาของมาวางให้เขาเห็นว่าเราคิดว่าเขาเป็นคนยังไง
ค่ะ
ครับก็ประมาณนั้น
เพราะว่าที่ได้คุยกับคุณพจน์ก่อนหน้านี้นะคะคุณพจน์มีมุมมองที่น่าสนใจมากคุณพจน์บอกว่ารถยนต์สามารถแสดงให้ทุกท่านได้เห็นถึงไลฟ์สไตล์แล้วก็ความเป็นตัวตนอย่างที่คุณพจน์บอกเลยว่าจะสามารถจัดวางองค์ประกอบในการสามารถทำให้เป็นตัวเขาได้โดดเด่นมากขนาดไหนเพราะรถยนต์นะคะนอกจากที่จะเป็นตัวแทนของนวัตกรรมความชื่นชอบแล้วนะคะก็ยังสามารถเป็นตัวแทนของ
ครับ
status ของแต่ละท่านได้ด้วยอย่างที่คุณพจน์บอกว่าแต่ละท่านพอมาถึงที่สตูดิโอเห็นรถของแต่ละท่านมองภาพในการถ่ายออกเลยว่าจะเป็น setting แบบไหน
ได้ครับ ใช่ ใช่ครับจริงๆแล้วเห็นตั้งแต่ชื่อแล้วครับก็เห็นชื่อว่าจะมีใครมาบ้างพอเห็นชื่อก็รู้เลยว่าแต่ละคนจะมาแบบไหนบ้าง
ค่ะ มืออาชีพไหมคะใช้เวลาถ่ายทำรวดเร็วไหมคะในแบบนางแบบของเรา
เล่นเยอะครับ เล่นเยอะถ่ายน้อย
เรียกว่าเป็นความสนุกที่เกิดขึ้น
ใช่ครับก็เลยบอกว่าเหมือนมาถ่ายเพื่อนมากกว่าเพราะว่าทุกคนก็สนุกกันหมดแล้วก็ไม่มีใครรีบมารีบไปไม่มีใครสนใจเลยก็คือถ่ายไปเรื่อยครับ
สนุกมาก
ใช่ครับ
ค่ะอันนี้ก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะคะของความพิเศษในวันนี้วันนี้ทาง B Auto House มีอีกหนึ่งแขกคนพิเศษใช่ไหมคะซึ่งเป็นลูกค้าของ B Auto House แล้ววันนี้นะคะเธอก็จะมาบอกเล่าความประทับใจเกี่ยวกับ B Auto House ค่ะในโอกาสนี้ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณพลอยเฌอมาลย์ค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญคุณพลอยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรียนเชิญคุณพลอยเลยนะคะวันนี้นะคะคุณพลอยไม่ได้มาในฐานะแขกรับเชิญธรรมดาแต่ว่าเป็นลูกค้าจริงของ B Auto House
ค่ะใช่แล้วค่ะถูกต้องค่ะ
เพราะว่าใครที่ตาม Instagram ของคุณพลอยอยู่นะคะจะเห็นว่าคุณพลอยลงลูกรักคนใหม่คนล่าสุดชื่อว่าน้องเขียวหวาน
เขียวหวานใช่
คือใครคะน้องเขียวหวาน
เป็นน้อง G 400 เอง G 400นี่แหละค่ะก็แบบว่าจริงๆแล้วลงแค่รูปเดียวยังเขินอยู่
ค่ะ ค่ะ
แล้วเดี๋ยววันนี้แต่งตัวสวยจะถ่ายรูปกับน้องเต็มที่เลย
ต้องถ่ายเลยเดี๋ยวเราจะมีนี่เรามีภาพขึ้นให้ชมเลยนะคะเพราะฉะนั้นคุณพลอยเป็นลูกค้าของ
ค่ะวันนี้ต้องถ่ายแล้ว
G Auto House
ใช่ค่ะนอนไม่หลับเลยนะ
ค่ะทำไมคะ
ตื่นเต้นมากค่ะที่จะได้มารับลูกสาวคนใหม่กลับบ้านแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องราวเนี่ยเป็นเรื่องราวที่แบบ คือเพื่อนเพื่อนเพื่อนพลอยในกลุ่มเนี่ยขับรถแต่ที่นี่แล้วก็แต่ละคนก็จะมีแบบว่าตั้งชื่อแบบของตัวเองน้องคัมพูเน่น้องบับเบิ้ลกัมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณพลอยชวะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
นางก็เป็นคนแบบว่าพาพลอย
คือรุ่นนี้เลยสีชมพู
รุ่นนี้เลยขับมาหาเลยจริงๆของเขาเป็นสีเทาสีเทาสวยมากแต่เขาไปห่อ
ค่ะ
wrap สติกเกอร์เป็นสีชมพูเป็นบับเบิ้ลกัม
ค่ะ
แล้วก็เขาก็แบบว่าเธอฉันจะขับรถมาอวดรถใหม่
อืม
จริงเหรอฉันอยากได้อยู่อย่าดิอย่าทำให้กิเลสมันเกิดบอกไม่ไม่ไม่ดูก่อนดูก่อนมันสวยมากอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วพอพลอยแบบได้เห็นรถเนี้ยพลอยรู้สึกว่า เฮ้ยมันตกหลุมรักอะ
ค่ะ
ตกหลุมรักกับสิ่งที่มันใช่อะไรเงี้ยเพราะปกติเราก็เห็นรถสวยมาเยอะใช่ไหมคะแต่เราก็จะไม่ได้ in love แต่ครั้งนี้พลอยเห็นรู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบ
รักแรกพบ
รักแรกของมันใช่ขนาดนี้แล้วแบบใจแตกเลยวันนั้นก็แบบเพื่อนก็แบบเอาซิเอาซิเราก็แบบอึดอัดอึดงัดไงเพราะเพิ่งซื้อคอนโดใหม่ก็แบบจะดีเหรอมันเยอะนะ
ค่ะ ค่ะ
มานี่มานี่มานี่เดี๋ยวจัดให้ที่นี่เขาดูแลดีนะราคาดีมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็คือที่นี่เลย
ที่นี่เลยใช่เพราะว่าเพื่อนๆทุกคนในกลุ่มก็ซื้อรถที่นี่กันหมด
ค่ะ โอ้คุณพลอยน่ารักมากนะคะคุณพลอยชวะไป
ใช่ค่ะ
หาลูกค้าใหม่
เขาเป็น
เจอทีไร โอ้โหเป็นคนที่แบบน่ารักมากนะครับเพราะว่าในกลุ่มซื้อที่นี่ทุกคันเลย
ค่ะ เพราะคุณพลอยชวะพรเลย
คัน
ใช่
ใช่แล้วคือกลายเป็นรถกลุ่มไปแล้วกลายเป็นรถกลุ่มจริงๆแล้วพลอยก็ดีใจที่แบบว่าพลอยเป็นหนึ่งในนั้นก็คือลองเช็คก่อนใช่ไหมคะตอนนั้นก็ลองเช็คสอบถามราคาอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเห็นราคาตัวเลขพอแบบอุ๊ย
ค่ะ ค่ะ
เราไหวอะ
ค่ะ
เราไหวแล้วก็ถามว่ามีสีอะไรบ้างคะแล้วพลอยรู้ว่าที่เนี่ยเขาจะมีสีพิเศษพิเศษเข้ามาเยอะซึ่งมันไม่เหมือนที่ไหน
ค่ะ
แล้วพอพลอยเห็นเนี่ยมีตอนนั้นมีสองสีพลอยเลือกก็มีน้องสีดำกับน้องสีเขียวโดยปกติแล้วเป็นคนชอบรถสีดำอยู่แล้วตอนแรกใจเนี่ยก็เอ๊ยยังไงดียังไงดีแต่ใจไปอยู่ที่น้องเขียวหวานมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบ
เห็นแล้วปิ๊งกว่า
ปิ๊งเลยแล้วก็ full option น้องงดงามน้องสวยมากแล้วก็เลยรู้สึกว่า เอาเลยค่ะตัดสินใจเลยง่ายๆเลยใช่
ดิฉันเห็นไหมคะว่าที่ B Auto House นะคะเราจะมีรถพิเศษพิเศษอยู่ในสต็อกแบบนี้ไม่ใช่มีเพียงแค่สี
ใช่
basic เท่านั้นมีน้องเขียวหวานให้คุณพลอยมาตกหลุมรักด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ได้ค่ะว่าตอนนี้มีน้องเขียวหวานเข้ามาอีกสองคันแล้วใช่ไหมคะขายไปหนึ่ง
มีพี่น้องเข้ามา
มีพี่น้องคราวนี้เขามีพี่น้องแล้วใช่ตกหลุมรักมาก
ค่ะ นอกเหนือจากความประทับใจในเรื่องของselection ที่มีแล้วทราบว่าคุณพลอยประทับใจเรื่องของการให้บริการด้วยตั้งแต่วันแรกที่เข้าไปเลย
ค่ะ จะบอกว่าการให้บริการยังไม่ต้องเข้าไปดีกว่า
ค่ะ
การให้บริการเนี่ยตั้งแต่ได้มีการพูดคุยติดต่อกับเซลล์เนี่ยก็คือได้รับการบริการที่ดีมาตลอดแล้วก็ใส่ใจถึงแม้ตอนนั้นเนี่ยพลอยลังเลที่ว่าพลอยอาจจะยังไม่ซื้อก็ได้แต่เขาก็แบบให้ข้อเสนอที่ดีที่สุดให้การขายที่ดีที่สุดให้คำแนะนำที่ดีที่สุดแบบคือน่ารักกับเรามากอ่ะเพราะตอนนั้นเรายังอาจจะซื้อก็ได้ไม่ซื้อ
ค่ะ ค่ะ ยังไม่ซื้อเลย
กับงานบริการของเขาและทีนี้พอได้ตอบตกลงอะไรเสร็จปุ๊บวันแรกที่ไปรับรถเนี้ยก็มีการนัดฤกษ์นะคะฤกษ์งามยามดีแล้วก็ต้องมีฤกษ์มงคล
โอ้ดูฤกษ์ให้ด้วย
ใช่แล้วเขาดูฤกษ์ให้ด้วยค่ะต้อง
โอ้ว้าวค่ะ
มีฤกษ์มงคลเวลาอะไรอย่างเงี้ยอ่ะพลอยก็ไปทำการบ้านมาต้องใส่สีอะไรเขาบอกคุณพลอยถูกต้องเลยค่ะต้องใส่เสื้อสีน้ำเงินนะคะมารับน้องวันนี้วันดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็พอไปรับเงี้ยพลอยก็แบบ เป็นครั้งแรกนะคะที่ได้ไปโชว์รูมก็โอ้โหแบบโชว์รูมสวยมากแล้วก็รถสวยๆเพียบเลยพอจะตาแตกอีกครั้งต่อไปก็ไม่ได้ว่าต้องโฟกัสที่น้องเขียวหวานเท่านั้น <laughs> ก็แบบก็ได้รับการบริการที่ดีแบบว่ามีแชมเปญมาต้อนรับตั้งแต่9โมง
โอ้โห
9 โมงกว่าๆแล้วก็พลอยก็แบบ
ค่ะ
ไม่ได้เตรียมดอกไม้มาเนอะก็กะไหว้เป็นคนรุ่นใหม่ไงก็กะว่าไหว้แม่นางปกติทั่วไปขอธูปเขาขออะไรมาไหว้เงี้ย
ค่ะ ค่ะ
หันไปอีกทีมีพวงมาลัยมาให้ด้วย
เตรียมไว้ให้แล้ว
ใช่ทุกอย่างคือเตรียมไว้เป็นพวงมาลัยแบบพวงมาลัยสวยงามพรีเมียมมีข้อความมีป้ายต้อนรับแบบว่า
ค่ะ
congratulation คุณพลอยนู่นนี่นั่นนี่คือพลอยรู้สึกว่าอุ้ยพลอยได้รับการดูแลพิเศษมากๆแล้วก็
customize สำหรับคุณพลอยเลย
รู้สึกเป็นคนพิเศษเหมือนฉลองวันเกิดตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ค่ะค่ะ
แต่ที่สำคัญเนี่ยวันนั้นคือประทับใจมากเรากลับบ้านเรา happy แล้วใช่ไหมคะเราได้รู้เรากลับบ้านแต่คือบริการหลังการขายเนี่ย
ค่ะเป็นยังไง
ดีมาก
ค่ะยังไงคะ
ดูแลดีสุดๆก็คือพลอย รถของพลอยเนี่ยมาจากประเทศอังกฤษใช่ไหมคะน้องเขียวหวานมาจากประเทศอังกฤษทีนี้เนี่ยมันก็ต้องมีการ reset กุญแจใหม่
ค่ะ
ทีเนี้ยพลอยก็ อยู่ในระหว่างที่ว่าอุ๊ยต้องติดฟิล์มด้วยกลัวน้องเขาสีอะไรเงี้ยก็เลยไปติดฟิล์มใสทีเนี้ยพลอยก็เอ๊ะเดี๋ยวพลอยต้องขับรถไปส่งนะคะดีไหมคะว่าติดฟิล์มอยู่เดี๋ยวค่อยขับรถไปส่งไปใช้กุญแจเขาบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวทางเรามารับ
ค่ะ ค่ะ โอ้โห
ทางเราไปรับให้ที่ร้านติดฟิล์ม
ค่ะ
เซ็ตระบบกุญแจให้เรียบร้อยขับรถส่งมาให้ถึงบ้าน
รถส่งให้ด้วยค่ะ
ถึงคอนโดรถสไลด์มาส่งให้ถึงคอนโดเลยค่ะก็ทุกอย่างคือดูแลดีมากหรือว่าพอมีปัญหาอะไรที่มันแบบ ติงตองติงตองของพลอยนะพลอยก็เป็นผู้หญิงอะเนาะบางทีเราก็ไม่รู้เรื่อง detail รถมากอะแล้วเราก็รู้ว่าคำถามเนี่ย
ค่ะ
จะโทรไปหาเขาว่า ตรงนี้มันเป็นอย่างนี้ทำยังไงดีคะ
ปุ่มนี้ยังไงอ่ะค่ะค่ะ
คือเขาตอบได้หมดตอบได้ทันทีและตอบไวก็เลยรู้สึกว่าอุ๊ยบริการหลังการขายนี่เขาดีมากแล้วก็อุ่นใจเปลี่ยนป้ายทะเบียนทำอะไรทุกอย่างคือดูแลให้หมดเลยใช่ดูแลให้หมดจริงๆค่ะแล้วพลอยก็เชื่อว่าที่นี่เขาดูแลดีลูกค้าดีทุกคนไม่เกี่ยวกับว่าพลอยเป็นเซเลบริตี้นะแต่เขาดูแลลูกค้าทุกคนเท่าเทียมกันค่ะ
ค่ะ โอ้ ค่ะ ค่ะและอย่างที่คุณพลอยบอกนะคะเห็นเลยว่าทำตามคอนเซ็ปต์จริงๆก็คือ 360 degrees ดูแลหมดตั้งแต่ก่อนที่จะมาเป็นลูกค้าของ The Auto House แล้วก็มีการให้รายละเอียดที่ดีนะคะมีการดูแลที่ดีจนก้าวมาเป็นลูกค้าก็สามารถสร้างความประทับใจได้ทั้งในวันรับรถแล้วก็บริการหลังการขายด้วย
ค่ะ ใช่แล้วที่สำคัญคือพลอยรู้สึกมั่นใจอะค่ะเพราะว่าเราซื้อรถ
ค่ะ ค่ะ